สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Welsh Open สองพันยี่สิบสี่ ณ แคมรู เมืองราดโน ประเทศเวลส์ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม โรเบิร์ต มิลกินส์ เอาชนะชอน เมอร์ฟี่ เก้าต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ชอน เมอร์ฟี่ เงินรางวัลแชมป์ แปดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ เก้าในสิบเจ็ด เฟรม แบ่งเป็นสองช่วงเวลา สองทุ่มและตีสอง แกรี่วินสันพบมาร์ตินโอดอนเนล เซสชั่นหนึ่ง บรรยากาศเกมเข้าทางแกรี่วินสันแทงอะไรเป็นดีไปหมด ส่วนมาร์ตินโอดอนเนลเหมือนจะมีอาการประหม่ากับการเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในการเล่นระดับอาชีพ โดนโชเฟอร์แท็กซี่แกรี่วินสันกระหน่ำแทง สี่ต่อศูนย์ เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที มาร์ตินโอดอนเนลเหมือนจะเริ่มแก้สถานการณ์ได้ตามหลังสองเกม ส่วนแกรี่วินสันแทงสบายใจกว่าได้ไปสองเกมเช่นกัน จบเซสชั่นหนึ่ง แกรี่วินสันขึ้นนำ หกต่อสอง เฟรม เซสชั่นสอง บรรยากาศเกมยังเป็นของแกรี่วินสันแทงแบบรอดักจังหวะสอง มีเหลี่ยมก็สอยลง ไม่มีเหลี่ยมก็กัน จนมาร์ตินโอดอนเนลไปไม่เป็นเย็นไม่พอ ทำให้แกรี่วินสันเอาชนะ เก้าต่อสี่ เฟรม คว้าแชมป์ที่สองในรอบปี แกรี่วินสันแชมป์รับเงินรางวัล แปดหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สามล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท มาร์ตินโอดอนเนล รองแชมป์รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาท รางวัลเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แกรี่วินสันแทง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่เอาชนะ จอห์น ฮิกกินส์ หกต่อสี่ เฟรม รอบรองชนะเลิศ เป็น maximum break ครั้งที่ห้าของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ของทำเนียบผู้แทง maximum break ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ Player Championship สองพันยี่สิบสี่ ณ เทลฟอร์ด International Center เมืองเทลฟอร์ด ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม ชอน เมอร์ฟี่ เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สิบต่อสี่ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ชอน เมอร์ฟี่ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ รองแชมป์ ห้าหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่น ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ สิบหก อันดับแรกจาก One Year Ranking ทำเงินสูงสุดเรียงลำดับตามนี้ อันดับหนึ่ง จัดทรัมป์ ห้าแสนสองหมื่นหกพัน คะแนน อันดับสอง รอนนี่ โอซูลิแวน สี่แสนหกพันห้าร้อย คะแนน อันดับสาม จางอันดา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คะแนน อันดับสี่ แกรี่วินสัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย คะแนน อันดับห้า มาร์ค เจ วิลเลียมส์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน คะแนน อันดับหก ติงจิ้นฮุย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คะแนน อันดับเจ็ด แบร์รี่ ฮอว์กินส์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คะแนน อันดับแปด ทอมฟอร์ด หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน คะแนน อันดับเก้า อาลีคาร์เตอร์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบ มาร์ค เซลบี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คะแนน อันดับสิบเอ็ด จอห์น ฮิกกินส์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสอง มาร์ค อัลเลน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสาม ฮอสเซน วาฟาอี หนึ่งแสนสี่พัน คะแนน อันดับสิบสี่ หมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบห้า โจเย่หลง เก้าหมื่นสามพัน คะแนน และอันดับสิบหก คริส เวกิน เก้าหมื่น คะแนน โดยหมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ ติดโผอยู่อันดับที่สิบสี่ แต่การแข่งขันจัดแบ่งเป็นสองสาย สายบนรอบสิบหกคน จัดแชมป์พบคริส เวกิน ทอมฟอร์ดพบอาลีคาร์เตอร์ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบแปดคน มาร์ค เจ วิลเลียมส์ พบมาร์ค อัลเลน แกรี่วินสัน พบฮอสเซน วาฟาอี โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบแปดคน สายล่างรอบสิบหกคน ชางอันดาพบหมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ ติงจิ้นฮุยพบจอห์น ฮิกกินส์ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบแปดคน แบร์รี่ ฮอว์กินส์ พบมาร์ค เซลบี้ รอนนี่ โอซิลแวน พบโจเย่หลง โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบแปดคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ